สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทกับช่อง POPofPatriot นะครับ มาฮะสำหรับวันนี้เรามี MV มาดูกันอีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพลงเขาออกมาเมื่อวานเนอะเราก็ delay ไป 1 วันนะฮะหวังว่าจะพอเข้าใจกันนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะฮะเพลงที่เราจะมาดูกันเนี่ยก็เป็นเพลงของ Monsta X ครับ ครั้งนี้เนี่ยพวกเขากลับมากับเพลงที่ชื่อว่า GAMBLER เนอะคือสำหรับเรานะเวลาพูดถึงเพลงของ Monsta X เนี่ยเราจะมี3 keyword ขึ้นมาในหัวก็คือ เพลงมันเพลงสนุกแล้วก็ฟังง่าย คือสำหรับทุกคนเราไม่รู้เหมือนกันว่าแบบในเวลานึกถึง Monsta X จะนึกถึงอะไรนะฮะ แต่สำหรับเราอะเพลงของ Monsta X อะเขาจะมีแนวเพลงที่ชัดมากๆ และทุกครั้งก็จะออกมาแบบทำให้เรารู้สึกแบบมันต้องมันอะสำหรับ Title Track อะนะ ก็จะรู้สึกแบบนี้นะฮะสามอย่างถึงเพลงเขาจะมันเขาจะตุ้มตามขนาดไหนอะแต่เรารู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังง่ายอะทุกคนเป็นเพลงที่แบบสามารถ enjoy ตามได้ทุกสถานการณ์นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสำหรับเพลงนี้ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ จะถูกใจไหมก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ มาฮะ GAMBLER ไปดูกัน 3 2 1 มีโทนความสไตล์คล้ายๆกับคือล่าคราวที่แล้วเหมือนกันเนาะ เหมือนเป็นภาคต่ออะไรอย่างงี้ป่ะ
If you don't know, now you know. Okay.
โอเคเดียว อ้าวไม่มีคำแปลหรอ
눈빛. Oh yeah. I like that.
เนี่ยสไตล์แบบ Monsta X ชัดๆ
배팅에 내 맘을 빼앗은 너. What you want? Secret. Don't you really wanna feel
IM โคตรเท่ เท่ทุก movement
나 간지러운 불장난. I want something deeper 이라미. 강한 끌림이 와 아직은 알 수 없어 my
เฮ้ยมันมีความแบบ ทำให้เรานึกถึง sound สไตล์แบบสมัยก่อนสมัยแบบต้นๆ2000อะ เสียงโคตรเท่อะ JooHeon
My suit is black, my suit is fresh. Open my pack, let me show.
ชอบแรปของทั้งสองคนเลย Poker Face เนี่ย สไตล์โทนเสียงอะไรเงี้ยโคตรเป็นเอกลักษณ์อ่ะ ขอมาคีอีกรอบนะ โอ้เสียงก็ เท่อะไรขนาดนี้วะ คนนี้ก็เท่ตลอดชอนู ชอบท่อนไอเสียงหลบด้วยอ่ะ โคตรชอบเสียงสองคนนั้นน่ะแรปเปอร์สองคนคือเสียงแบบ ดูแบบ มีความวินเชนโซ โอ้ โอ้ยชอบจังหวะ เฮ้ย beat โคตรดีอ่ะ ชอบที่ขยับทีละแถว วู้ ไม่ได้ expect ตรงนั้น อือหือ เนี่ย sound ทำให้เรานึกถึงสมัยแบบว่า2000 2005 2006อะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบ เดียว เท่จังวะ เนี่ยเพลงโคตรมันอะ โคตรเป็นแบบ ลายเซ็นของ Monsta X จริงๆอะเพลงสไตล์เนี้ย One of a Kind คือเราโฟกัสกับการใช้เสียงโฟกัสกับตัวเพลงซะจนไม่ค่อยได้ pay attention กับเนื้อหาของ MV เลยอะ <laughs> Story ของ MV คือยังไงนะ รู้แต่ว่ามีความแบบวินเชนโซแต่เรารู้สึกว่าสไตล์แบบเนี้ยมีความเป็นภาคต่อของคราวที่แล้วเหมือนกันเนาะมีความเป็นแบบมาเฟียเขาเรียกว่าอะไร anti hero อะทุกคนชอบความต่อเนื่องของคอนเซปต์ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับเพลง GAMBLER เสียดายที่ ตอนแรกกด CC เอาไว้แล้วนะ ก็คิดว่า CC จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเป็น CC เป็น Korean ก็เลยไม่ได้อ่านความหมายของเพลงนะฮะ แอบเสียดายเล็กน้อย แต่คือชอบกิมมิคของเพลง Monsta X มากเลยอะโดยเฉพาะ กิมมิคของ JooHeon เขาจะชอบใส่ ลูกเล่นเล็กๆ น้อยๆ คำที่เป็นแบบว่า อย่างแบบ deal หรือว่าอะไรกับมันจะมีแบบว่าคำเล็กๆ น้อยๆ ที่แทรกแทรกแทรกมาอยู่ในตัวเพลงแล้วมันแบบทำให้เพลงรู้สึกสนุกขึ้นไปอีกอะ่ะ คือโอเคแหละ ด้วยตัวเพลงด้วย beat ของเพลงเนี่ย มันก็เน้นความสนุกอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเราได้เห็น detail เล็กๆ น้อยๆ อย่างพวกคำต่างๆ หรือว่าเนื้อเพลงบางอย่างที่เขาแทรกเข้ามาในท่อนที่เราไม่ได้ expect หรือว่าเนี่ยท่อนหอนท่อนที่แบบ ad-lib ของ JooHeon อย่างเงี้ยเราไม่ได้ expect อะไรแบบนั้นออกมาอยู่ดีก็โผล่ขึ้นมา แต่มันทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ทำให้เรา enjoy มากขึ้นไปอีก เออมันเป็น element ของเพลงที่เราชอบมากๆนะฮะ แล้วเราก็ได้เห็นอะไรแบบนี้บ่อยๆ ในเพลงของ Monsta X ซึ่งดีมากๆ เป็น signature เป็นอะไรที่โดดเด่น ทุกคนคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้ฮะ อย่าลืมมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะขายเกี่ยวกับ Monsta X ก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็จะกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย